สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องสาวน้อยพระเครื่องกันอีกเช่นเคยนะคะ อี พี นี้ อี พี ที่ ยี่สิบ แล้วนะคะพี่ๆอ่ะ อ่ะช่องทางการติดต่อนะคะพี่ๆนี่นะคะ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สอง นะคะอ่ะเบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ เก้า เก้า สาม หก เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ หก นะคะ พี่ๆสามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ ราคาแบ่งปันทุกองค์นะคะ อ่า อี พี นี้มีโปรโมชั่นนะคะ เจ็ดร้อย ทุกองค์นะคะพี่ๆอ่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ ไปชมรายการที่หนึ่งรายการแรกเลยนะคะ อ่ะไปรายการที่หนึ่งเลยนะคะพี่ๆเจ็ดร้อยทุกองค์นะคะ รายการนี้ อี พี นี้เจ็ดร้อยทุกองค์นะคะอ่ารายการที่หนึ่งนะคะ เป็นเหรียญกรมหลวงนะคะ หลวงพ่อท่านคล้ายนะคะ นี่นะคะ เหรียญเดิมๆสวยๆเลยนะคะพี่ๆนี่นะคะ นี่นะคะ ให้ดูรอบๆนะคะ เก่าๆสวยๆเลยนะคะพี่ๆนี่ เหรียญเดิมๆเลยนะคะ นี่นะคะเจ็ดร้อยทุกองค์เลยนะคะ พี่ๆราคาแบ่งปันทุกองค์นะคะ นี่นะ ให้ดูรอบๆชัดๆนะคะพี่ๆนี่นะคะ อ่ะต่อไปนะคะ ไปรายการที่สองนะคะพี่ๆนี่นะคะ รายการที่สองเป็นพระกุเนื้อดินนะคะ พี่ๆไม่ทราบที่นะคะองค์นี้ไม่ทราบที่นะคะ นี่นะ ให้ดูรอบๆนะคะเก่าๆนะคะพี่ๆนี่นะ นี่นะคะ ให้ดูทุกมุมนะคะ พี่ๆเก่าๆสวยๆเนื้อมันๆเลยนะคะพี่ๆนี่นะ พี่ๆท่านไหนชอบนะคะ แอดไลน์เข้ามาสอบถามหรือสอบถามรูปภาพขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ นี่นะคะ ราคาเจ็ดร้อยทุกองค์นะคะ อี พี นี้นะคะพี่ๆนี่นะ นี่นะคะ สวยๆนะคะพี่ๆขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ อ่าพี่ๆท่านไหนแอดไลน์ไม่เป็นนะคะ เดี๋ยวจะปักลิงก์ไลน์ไว้ในใต้คอมเมนต์นะคะ พี่ๆสามารถจิ้มลิงก์เข้ามากันได้เลยนะคะ อ่ะไปรายการต่อไปนะคะ รายการที่สามนะคะพี่ๆนี่นะคะ รายการที่สามเป็นพระสมเด็จขุดสระนะคะพี่ๆนี่ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยนะคะพี่ๆนี่นะคะ นี่นะ ให้ดูรอบๆนะคะพี่ๆ นี่นะคะ สวยๆนะคะพี่ๆ ต่อไปนะคะ ไปรายการที่สี่นะคะพี่ๆนี่นะคะ รายการที่สี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะคะพี่ๆนี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะ นี่นะคะ เนื้อเก่าๆสวยๆนะคะ เนื้อเดิมๆเลยนะคะพี่ๆนี่นะคะ ให้ดูชัดๆนะคะ นี่นะคะ นี่นะพี่ๆเนื้อเดิมๆเลยนะคะ สวยๆนะคะพี่ๆนี่นะ นี่นะคะ ให้ดูชัดๆนะคะพี่ๆ นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะพี่ๆนี่ ราคาเดียวเลยนะคะ ราคาเจ็ดร้อยทุกองค์นะคะพี่ๆนี่นะ ไปรายการต่อไปนะคะ รายการที่ห้านะคะพี่ๆนี่นะคะ รายการที่ห้านะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ พิมพ์นิยมนะคะพี่ๆนี่นะคะ ให้ดูด้านหลังนะคะ สวยๆเลยนะคะพี่ๆนี่ นี่นะ เก่าๆสวยๆเลยนะคะ องค์นี้ นี่นะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะพี่ๆเนื้อเก่าๆสวยๆเลยนะ นี่นะคะเจ็ดร้อยทุกองค์นะคะพี่ๆ อี พี นี้นะ อ่ะต่อไปนะคะ ไปรายการต่อไปนะคะ รายการที่หกนะคะพี่ๆนี่นะคะ รายการที่หกเป็นนางพญานะคะพี่ๆนี่ ให้ดูนะคะ เก่าๆเนื้อมันๆเลยนะคะพี่ๆนี่ นี่นะคะ นี่นะคะ เนื้อสวยๆมันๆเลยนะคะพี่ๆนี่นะ สวยๆเลยนะคะพี่ๆนี่อ่ะไปรายการต่อไปนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะพี่ๆนี่นะ รายการที่เจ็ดเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ นี่ เหรียญเดิมๆสวยๆเลยนะคะ นี่นะ สวยๆนะคะพี่ๆเหรียญเดิมๆเลยนะ ราคาเดียว อี พี นี้ราคาเดียวเลยนะคะพี่ๆเจ็ดร้อยทุกองค์นะ นี่นะคะ แอดไลน์เข้ามาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ นี่นะคะ หรือพี่ๆท่านไหนแอดไลน์ไม่เป็นนะคะ เดี๋ยวจะปักลิงก์ไลน์ไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ พี่ๆสามารถจิ้มลิงก์เข้ามาได้เลยนะ นี่นะคะ หรือโทรสายตรงมาได้เลยนะคะ พี่ๆนี่ นี่นะคะ ให้ดูรอบๆนะคะพี่ๆไปรายการต่อไปนะคะ รายการที่แปดนะคะพี่ๆนี่นะคะ รายการที่แปดเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ นี่นะ ให้ดูนะคะ สวยๆเลยนะคะ เนื้อเก่าๆสวยๆเลยนะ นี่นะคะ เนื้อมันๆเลยนะคะพี่ๆนี่นะนี่นะคะ ให้ดูรอบๆนะคะพี่ๆสวยๆเลยนะคะนี่นะคะ เจ็ดร้อยทุกองค์นะคะ พี่ๆ อี พี นี้นะ นี่นะคะ ไปรายการที่เก้านะคะพี่ๆนี่ นี่นะคะ รายการที่เก้านะคะ เป็นเหรียญปลอดภัยหลวงพ่อพิบูลนะคะ นี่นะคะ เหรียญเก่าๆเหรียญสวยๆเลยนะคะพี่ๆนี่นะเหรียญเดิมๆเลยนะคะ นี่นะคะ ปีสองห้าหนึ่งศูนย์นะคะพี่ๆนี่ นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะพี่ๆ นี่นะเหรียญเดิมๆเลยนะคะพี่ๆนี่ นี่นะคะ ให้ดูรอบๆนะคะพี่ๆนี่ สวยๆเลยนะคะ นี่นะ ไปรายการต่อไปนะคะ รายการที่สิบนะคะพี่ๆนี่นะคะ รายการที่สิบเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านคล้ายนะคะ นี่นะคะ อยู่ในเลี่ยมพร้อมใช้งานเลยนะคะ นี่ เนื้อเดิมๆเลยนะคะ นี่นะเลี่ยมเก็บผิวไว้อย่างดีเลยนะคะพี่ๆ นี่นะคะ สวยๆนะคะพี่ๆ นี่นะคะ พยายามจะส่องให้ดูชัดๆนะคะ ไม่ชัดยังไงทักไลน์มาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ นี่นะ อ่ะไปรายการต่อไปนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะพี่ๆ นี่นะคะ รายการที่สิบเอ็ดเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะพี่ๆนี่ ให้ดูนะคะ เก่าๆสวยๆเลยนะองค์นี้ นี่นะคะ เนื้อเก่าๆเลยนะ นี่นะคะ เก่าๆของจริงนะคะพี่ๆสวยๆเลยนะคะพี่ๆนี่ นี่นะคะ ให้ดูรอบๆนะคะพี่ๆ นี่นะ ให้ดูช้าๆชัดๆนะคะพี่ๆ นี่นะ สวยๆเลยนะคะพี่ๆ เนื้อมันๆเลยนะคะ นี่นะ เจ็ดร้อยทุกองค์นะคะพี่ๆ อี พี นี้นะ นะคะ อ่ะไปรายการต่อไปนะคะ รายการที่สิบสองนะคะพี่ๆรายการที่สิบสองนะคะ เป็นเหรียญคุกเข่าหลวงพ่อแดงนะคะพี่ๆนี่นะคะเหรียญเดิมๆเก่าๆสวยๆเลยนะคะพี่ๆนี่นะให้ดูรอบๆนะคะพี่ๆให้ดูช้าๆชัดๆนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะเหรียญสวยๆเลยนะคะพี่ๆยันยังชัดอยู่ทุกข้างหลังยังชัดอยู่เลยนะคะพี่ๆนี่ ให้ดูนะคะสวยๆเลยนะ ราคาเดียวทุกองค์นะคะพี่ๆราคาเจ็ดร้อยทุกองค์นะคะ อี พี นี้นะ นี่นะคะสวยๆนะคะพี่ๆอ่ะให้ดูชัดๆนะคะ ไปรายการที่สามนะคะพี่ๆนี่นะคะ รายการที่สามนะคะ เป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยนะคะ นี่นะ ให้ดูนะคะพี่ๆเก่าๆสวยๆเลยนะคะ นี่นะคะ ให้ดูรอบๆช้าๆชัดๆนะคะพี่ๆนี่นะ นี่นะคะเหรียญสวยๆเลยนะคะพี่ๆไปรายการต่อไปนะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ นี่นะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ เป็นพระชัยนะคะพี่ๆไม่ทราบที่นะคะ เป็นพระชัยไม่ทราบที่นะ นี่นะคะ พี่ๆท่านไหนรู้นะคะ สามารถทักมาได้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนชอบนะ นี่นะคะ พี่ๆท่านไหนชอบ พี่ๆท่านไหนรู้นะ ทักมาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ราคา เจ็ดร้อยทุกองค์นะคะพี่ๆนี่นะคะ นี่นะคะ ให้ดูชัดๆเลยนะคะพี่ๆนี่นะ สวยๆเนื้อเก่าๆนะคะพี่ๆเนื้อเก่าๆมันๆเลยนะคะ อ่ะต่อไปนะคะไปรายการที่สิบห้ารายการสุดท้ายของ อี พี นี้แล้วนะคะ นี่นะคะรายการที่สิบห้านะ เป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะพี่ๆนี่นะคะเหรียญเก่าๆสวยๆเลยนะคะพี่ๆเนื้อเดิมๆเลยนะ นี่นะคะให้ดูนะคะพี่ๆนี่ เหรียญสวยๆนะคะ นี่นะคะพี่ๆท่านไหนชอบนะ ทักมาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะหรือโทรสายตรงมาได้เลยนะคะ นี่นะคะเปิดไว้เจ็ดร้อยทุกองค์นะคะพี่ๆนี่นะคะราคาเดียวเลยนะคะ อี พี นี้ นี่นะคะเหรียญสวยๆนะคะพี่ๆนี่ นี่นะให้ดูรอบๆนะคะพี่ๆ นี่นะ อ่ะ อี พี ที่ยี่สิบนี้ก็จบแล้วนะคะพี่ๆฝากพี่ๆกดติดตามให้ด้วยนะคะกดไลค์กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนนะคะจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะจะได้แจ้งเตือนคลิปต่อๆไปนะคะพี่ๆนี่นะคะช่องทางการติดต่อนะคะ นี่นะ ไอ ดี ไลน์ นะคะศูนย์ หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สองนะคะเบอร์โทรศัพท์นะคะศูนย์ เก้า เก้า สาม หก เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ หกนะคะพี่ๆพี่ๆสามารถทักมาได้เลยนะคะหรือโทรสายตรงมาได้เลยนะคะ หรือพี่ๆท่านไหนทักไลน์ไม่เป็นนะคะเดี๋ยวจะปักลิงก์ไลน์ในใต้คอมเมนต์นะคะพี่ๆสามารถจิ้มลิงก์เข้ามากันได้เลยนะอ่า อี พี นี้ก็มีโปรโมชั่นนะคะเจ็ดร้อยทุกองค์นะคะพี่ๆอ่า อ่า อี พี นี้ก็จบแล้วนะคะเจอกัน อี พี ต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ